สวัสดีครับเพื่อนๆครับสำหรับคลิปนี้เราก็มารีวิวตัวมอเตอร์ไซค์รถ GPX นะครับ หนึ่งห้าศูนย์ หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี drone นะครับ ซึ่งเป็น รถสัญชาติ ไต้หวันนะครับ เอช วาย เอ็ม ที่มีความชำนาญเกี่ยวเรื่องของสกูตเตอร์ ใน ตลาดโลกนะครับ แล้วก็ GPX Thailand วันนี้เราก็ไปออกรถกันนะครับ ที่ร้าน GPX ขอนแก่นโมโตมานิกนะครับ ก็ อยู่ในพิกัดเราสามารถที่จะ search Google ได้นะครับ ก็ลองค้นหาดูใน Facebook นะครับ ลองค้นหา
สวัสดีครับ อรุณสวัสดิ์ครับเพื่อนๆ คลิปนี้เราจะไป ทำกิจกรรม อีกหนึ่งกิจกรรมของวันนี้นะครับ เราไปออก เพื่อนใหม่นะครับ เป็น GPX-DRONE นะครับ สำหรับการท่องเที่ยว ยุคใหม่นะครับ เราจะใช้ มอเตอร์ไซค์สองล้อ คิดว่ามันประหยัดเพราะว่า หนึ่ง GPX นี่ก็เป็นรถ สัญชาติไทยนะครับ แล้วก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ผมว่าราคานะครับที่ เราเลือกไว้ราคาไม่แรง ราคาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นสอง นะครับ เงินสด อันนี้พร้อมพรบพร้อมประกันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญดิสเบรกหน้าหลังนะครับ ความจุของถังน้ำมันก็ประมาณสักเจ็ดลิตร นะครับ ก็คิดว่า เราไปเที่ยว สามร้อย กิโลนะครับ ไปกลับนี้ก็ สบายๆนะครับ ถังหนึ่ง เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูวิธี นะครับ การการออกรถ เราจะไปออกรถแล้วก็ มีสีอะไรบ้าง <laughs> เดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันที่ร้านนะครับ แล้วเราจะทดสอบกันวันนี้เลย เดินทางไปที่หลังภูกระดึง เราจะดูน้ำมันนะครับว่า น้ำมันเต็มถัง จะวิ่งได้ไกลขนาดไหนนะครับ ช่วงนี้ฝนตกด้วยนะครับ การขับขี่รถก็ให้ระมัดระวังนะครับ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปของเรานะครับ ขอบคุณครับ ร้านที่เรามานะหัวมุมนี้นะครับ นี่นะครับ ร้านที่เราจะมาออกรถกันนะครับ ที่เข้าบริการที่ที่ที่นี่ได้ตลอดตลอด
เข้าได้ครับที่นี่ได้เลย มีตัวของใบ warranty เครื่องยนต์ให้อยู่แล้วใช่ไหมครับสาม
อืม
อ่า
ปีสามหมื่นกิโล ส่วนเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องประมาณสี่ครั้งหรือห้าครั้งนี่แหละครับฟรีค่าแรง
อ๋อ
ฟรีค่าแรง
ให้ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
แต่ค่าน้ำมันเครื่อง
ส่วน ค่าที่ศูนย์ของผมจะประมาณสามร้อยยี่สิบห้าบาทครับ
อืมในในแพ็ค
จะมีน้ำมันเครื่องกับน้ำมันเฟืองท้าย
มีเงินสด เอารถไปกลับขับแก๊ป <laughs> สำหรับเพื่อนๆจะมาชำระเงินนะครับไม่ต้องถือเงินสดมาก็ได้นะครับทางร้านมีบริการการโอน นะครับสำหรับบัตรเครดิตนะครับ มีค่าชาร์จ สามเปอร์เซ็นต์ ครับ
รอ รอสักประมาณประมาณสามวิถึงสี่วิเนี่ยมันจะร้องเตือนเราให้ไฟมันจะขึ้นโชว์ว่าแบบอุณหภูมิมัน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  heat มันถึงจุดสุดของมันแล้วมันก็จะขึ้นโชว์ตัวนี้อันนี้มันก็จะเป็นมันเป็นเหมือนแบบเซนเซอร์จับระยะแบบคร่าวๆเพราะตัวนี้ประหยัดน้ำมัน
อืม อืม
ค่อนข้างประหยัดน้ำมันเลยแหละ
สามสิบเท่าไหร่เนี่ย
สามสิบเจ็ด
ประมาณสามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ด
สามสิบแปด
สาม
ที่เขาทำไว้
กิโลครับ อันนี้ก็ถ้าเป็นลูกค้าแบบเอาไปแต่งสวยก็มันก็แต่งได้อยู่แต่งพวกแบบของ อาร์ ซี บี ของอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าแต่งมา มันก็จะประกันขาดแปลงพวกกับเนี่ย
ที่เป็นเกี่ยวความปลอดภัย
ใช่ครับอันนี้คือประกันจะขาดทันทีเลย
จบเลย ยังเตรียมยึดเบรกนี่ไม่ได้เลยโอเค
ใช่ครับอันนั้นประกันก็ขาด
อืม
ใช่ครับถ้าถ้าถ้าลูกค้าล็อกคอเนี่ยมันจะล็อกระบบอัตโนมัติด้วย
อ๋อ อ๋อ
มันจะล็อกให้เลย
อืม
แล้วพวกสัญญาณขโมยก็จะทำงานทันทีถ้าแบบมีคนมากระแทกตัวรถอะไรอย่างเงี้ย
เออเขาตั้งเขาตั้งได้ไหม
ค่า sensitive เอ่อมันตั้งค่ามาตรฐานโรงงานมาอยู่แล้วครับมันไม่ได้ตื้นมากหรือว่าอันนี้ไป
อืม
อันนี้คือตั้งมาตรฐานแล้วเลย
ใช่ครับมาตรฐานแล้วก็คือถ้าสมมุติว่ามีคนมากระแทกแบบแบบกระแทกประมาณที่ผมทำอะไรเงี้ยเนี่ย มันก็จะดัง
ใกล้เซ็นเซอร์ไป
เวลาเราแบตเตอรี่รีโหลดหมดอะไรเงี้ยเราก็
อ่าใช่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 
ดันตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็เปิดลงมาได้แล้วก็เสียบเข้าไปได้เลย
อ๋อ
แล้วจะเสียบเข้าบล็อกแบบนี้ มันก็จะเข้าระบบมัน มันก็อาจจะร้องแล้วก็เราสตาร์ทไปมันก็
อ๋อ
รถเดี๋ยวมันก็จะดับเองครับเพราะว่ามันเข้าเซตของมันแล้ว แต่มันก็ช่วงแรกๆถ้ามันหมดมันก็จะดังประมาณแบบนี้แหละ
โอ้โห
อุ้ย
ก็จะดัง
ถึงช่วงเวลาในการ เสียตังค์
ยินดีต้อนรับแก๊ป คนใหม่
ช่วงนี้งานแก๊ปเป็นไงบ้างครับ
จะโทรบอกเนาะโทรบอก
ออกมา
ได้ครับผมตามเบอร์เลย
กันครับครับ โอเคครับ
ต้องโชว์โลโก้ปะเอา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 ฝั่งนี้ดิ
มอบรถครับมอบรถ แก๊ปเปอร์คนใหม่ครับแก๊ปเปอร์โอเคครับ
เอาละคะก่อนที่จะออกเดินทางไปเซอร์ไพรส์ยายโท ตอนนี้ไม่ไหวแล้วครับวิถีไว้ biker วันแรก ขอกินก๋วยเตี๋ยวก่อน
เต็มถังครับ เต็มถังเรากี่ลิตร หน้าเด็กปั๊มหน่อยพี่
เอาเอาเห็นหน้าด้วยใช่ไหมคะเออเอา present พี่เขาด้วย
ยี่สิบแปดจุดเจ็ด
อุ้ย
หนึ่ง ไปแล้วครับเติมเต็มครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาท เดี๋ยวเราไปดูระยะกัน
เติมน้ำมันครั้งแรกนะคะหนึ่งแปดสอง
หนึ่งแปดสอง
เอาละค่ะเริ่มเดินทางแล้วนะคะวันนี้ได้รถวันแรก เน้นขับขี่ปลอดภัยนะคะช่วงนี้ฝนฟ้าคะนอง
ป่าเจ๊น้อยตัวใหญ่ตัวบักใหญ่
เดี๋ยวนี่บักเขือป่ะ
มาปลานะ
บักเขือบักเขือ
โอ้ปลาเขือปลาเขือเขาเจ้าซื้อไปเบิดแล้วของยายสั้นนะบ้านถาบ่มี
อะไรยาย
ห้าวหาว หาวหาว
เอาละครับ หลังจากที่ลงรถมาเหมือนอดอยากครับ
แม่เก็บมาไว้อยู่บ้านกันนี้แล้วก็อยู่ตลาดคุณมากงามหอมนะ
ถึงแล้วครับเพื่อนๆครับ เราวันนี้เรามาถึงอำเภอภูกระดึงเรียบร้อย จากขอนแก่นบ่ายโมงครึ่งนะครับ มาถึงนี้ก็บ่ายสาม สิบห้านาฬิกา ยี่สิบนาที ก็สองชั่วโมงครับ น้ำมันเราหมดไปประมาณสี่ลิตร ระยะทางตอนนี้หนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบห้ากิโลนะครับเราใช้ความเร็วเฉลี่ยเก้าสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ถือว่า ประหยัดอยู่นะครับเดี๋ยวไปดูจนจบทริปนะครับว่าเราจะใช้น้ำมันไป กี่ร้อยตอนนี้เราใช้ไปหนึ่งร้อยแปดสิบบาทแล้วนะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์ครับ เคาะนิดหน่อยก็ดังแล้ว
I fell and lost to the war, shot me dead. I was lost and I said to the voices in my head.
สวัสดีครับเพื่อนๆเช้านี้เรา ฝนตกค่อนข้างที่จะหนักนะครับที่อำเภอภูกระดึง ตอนนี้เราก็เลยยกเลิกภารกิจที่ไป บ้านพองหนีบ ก๋วยเตี๋ยวเตาถ่านนะครับเดี๋ยวทริปหน้าเดี๋ยวเราค่อย เดินทางกันไปใหม่วันนี้เราก็จะเดินทางกลับจังหวัดขอนแก่นกันนะครับ ด้วย GPX หนึ่งห้าศูนย์ ตอนนี้เราเดินทางมาใช้น้ำมันนะครับประมาณ ชิดเดียวขาเดียวนะครับหนึ่งร้อยหกสิบห้ากิโลเมตรนะครับ
ไปกินนมชมพู
เอาไหมพี่ทีมามาเอาตังค์กินนมเดี๋ยว อันนี้นี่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 ของน้องคินอยู่นี่คนละแบงค์ขอบคุณครับ
ครับ
เออจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ครับลุงเอกด้วยเอาแล้วบอกครับแล้วเจอกันครับ
I fell and lost to the war. Shot me dead. I was lost and I said to the voices in my head, I'm gonna get up again. I'm gonna get up to another day. I'm not giving up again. I'm gonna get up. I'm gonna get up. I'm gonna get up again. I'm gonna get up to another day. I'm not giving up again. I'm gonna get up. I'm gonna get up. I'm gonna get up again.
ปกติแล้วเราเดินทางด้วยรถยนต์เราไม่เคยแวะกินเลยนะคะ แต่อันนี้เนื่องจาก
กินเป็นเพื่อนเนี่ย
ไบ biker ฝึกหัด รู้สึกหมดแรง หิวข้าว
I fell and lost to the war. Shot me dead. I was lost.
ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้สภาพของเราถึง จุดหมาย จากภูกระดึงถึงขอนแก่นโดยสวัสดิภาพครับ สภาพวันนี้ฝนตกตลอดเส้นทาง นะครับ ก็มีดีดนิดหน่อยนะครับ <laughs> วันนี้เราใช้น้ำมันไป สิบเอ็ด ลิตรนะครับ เราใช้น้ำมันไป สิบเอ็ด ลิตร วิ่งได้ สามร้อยเจ็ด กิโลนะครับ ถือว่าตอบโจทย์นะครับ สำหรับ GPX หนึ่งร้อยห้าสิบ drone ก็ ผ่านทริปแรกมา โดยสวัสดิภาพ ราคาสำหรับรถที่เป็นสกูตเตอร์ ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี นี้ผมคิดว่า หนึ่ง ราคาผมเป็นตัวปัจจัยนะครับ สอง เรื่องของ service นะครับ เรามีศูนย์ service ไม่ไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดในขอนแก่นเองนะครับ แล้วก็ อันดับที่สามก็คือเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ในตัว GPX ตัวนี้มีเรื่องของระบบเบรก ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ เป็นดิสเบรกหน้าหลังนะครับ ซึ่งรุ่นอื่นนี้ด้านหลังจะเป็นดรัมเบรกนะครับ เรื่องของลูกรับนะครับ ลูกรับออก ก็ตอบโจทย์ การใช้รถในเมืองได้ค่อนข้างดีนะครับ มีความสวยแบบ สวยแบบสกูตเตอร์นะครับ อันนี้ก็เป็นความชอบส่วนตัวนะครับ ถัดไปในเรื่องของหน้าจอตัวหน้าจอตัวนี้เป็น แอล ซี ดี
เป็นแบบฟูลแล้วนะครับ ทั้งมาตรวัดรอบนะครับ เรื่องของ น้ำมันนะครับ เรื่องของระยะทางกิโลที่เราสามารถที่เซตเป็นทริปของการออกทริปครั้งหนึ่งได้นะครับ มีนาฬิกา มีไฟที่เตือนบอกเกี่ยวกับเรื่องของความร้อนอุณหภูมิต่างๆ ก็เป็น แอล ซี ดี ที่ full แล้วนะครับ เบาะนั่งก็เป็น เขาเรียกว่า มีความสบายนะครับ นั่งสบายขับทางไกล คือเราได้ใช้เองแล้วก็ขับแล้วก็รู้สึกว่าไม่เมื่อยหลังนะครับ โช้คหน้าโช้คหลังนะครับ ที่สำคัญโช้คหลังนี้ปรับได้ สาม ระดับนะครับ แล้วก็แม็กเป็น Android ขนาด สิบ สิบสี่ นิ้วนะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆใน ที่เป็นออปชันขึ้นมาก็เป็นซ็อกเก็ตของการเสียบ ยู เอส บี นะครับสำหรับเราที่จะใช้ชาร์จโทรศัพท์ ส่วนรุ่นนี้เป็นรุ่นที่การเติมน้ำมันนะครับ เป็นเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะครับ เราจะต้องลงจากรถก็เปิดเบาะท้ายนะครับ เปิดเบาะแล้วก็ฝาน้ำมันจะอยู่ด้าน ด้านล่างนะครับ อื่นๆนะครับ ผมว่า ก็คิดว่าในราคานี้ โดยภาพรวมนะครับ เราก็คิดว่ามันมันก็ตอบโจทย์นะครับ โดยเฉพาะ การที่ผมได้ทดสอบในการเติมน้ำมันนะครับ เราไปจากจังหวัดขอนแก่นอำเภอเมืองนะครับ ไปถึงอำเภอภูกระดึงไปกลับนะครับ ระยะทางทั้งหมด สามร้อยเจ็ด กิโลนะครับ ไปกลับ สามร้อยเจ็ด กิโลเราใช้น้ำมันไป สิบจุดเก้าแปด หรือ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ลิตรนั่นแหละครับ โดย โดยคร่าวๆ ราคาที่ผมเติมอยู่ก็คือ ยี่สิบแปดจุดเจ็ดหนึ่ง นะครับ ผมใช้เงิน ในการเติมน้ำมันไป สามร้อยสิบห้า บาทนะครับ ก็ เราวิ่งได้ สามร้อยเจ็ด นะครับ โดย โดย โดยอัตราสิ้นเปลืองแล้วก็คือกิโลเมตรละ หนึ่งจุดศูนย์สอง บาทนะครับ ก็ประหยัดนะครับ ประหยัดแต่ในเรื่องของ ของความปลอดภัยก็ รถใหญ่น่าจะปลอดภัยกว่านะครับ ไดเมนชันของตัวรถก็ความยาวของตัวรถประมาณ สองพัน มิลนะครับ หรือ สอง เมตรนะครับ สอง เมตร แล้วก็ความสูงจากล้อจนถึง จนถึงกระจกนะครับ ก็ หนึ่งจุดหนึ่ง เมตรนะครับ ความกว้างก็ประมาณ เจ็ดสิบหก เซนนะครับ ก็ถือว่า ไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไปนะครับ ใน หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ในเรื่องของ ความปลอดภัยอีกตัวหนึ่งก็คือกุญแจเป็นระบบ keyless นะครับ มีเซ็นเซอร์ล็อกนะครับ มีกุญแจให้สอง สองชุดนะครับ ชุดก็ถือว่า ถือว่าคุ้มนะครับ ในเรื่องของ keyless ตัวนี้ก็เป็นสิ่งที่ที่ผมได้เลือกนะครับ ฝากกด ติดตามนะครับ กด Subscribe ให้พวกเรานะครับ กดไลค์กดแชร์สำหรับคลิปดีๆนะครับ และทริปหน้าเราจะ พาเจ้า GPX ตัวนี้ไปเที่ยว ที่ไหนก็ลองติดตามกันดูนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
I fell And lost to the war, shot me dead. I was lost and I said to the voices in my head.